สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ EP นี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมของ Salvatore Ferragamo นะครับ 2 กลิ่นนี้เลยนะครับ นะเป็น 2 กลิ่นที่อยู่ในคอลเลกชันของ Signorina นะครับผม ตัวหนึ่งคือเป็นตัว Signorina EDP ตัวที่เป็น Original นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นตัว Ribelle นะ สองกลิ่นนี้เนี่ยคือเป็นน้ำหอม EDP ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนนะครับ ดูจากแพ็กเกจแล้วเนี่ยก็ต้องเป็นของแบบคุณสุภาพสตรีอะเนาะ นะก็คือในคอลเลกชันSignorina เนี่ยนะครับเขาออกมาหลายตัวนะครับผม มีทั้งตัวที่เป็น EDT ตัวที่เป็น Eleganza ตัวสีดำก็คือตัว Misteriosa ประมาณนี้นะครับ แต่คือที่ผมมีอยู่ณตอนนี้นะมีอยู่ 2 กลิ่นนี้นะครับผมนะ ก็คือคอนเซปต์ของน้ำหอมในคอลเลกชันนี้นะครับ ทางแบรนด์เนี่ยเขาต้องการจะสื่อถึงผู้หญิงที่มีความ sophisticated นะครับ ก็คือดูซับซ้อนดูแบบมีความแบบ ยังไงล่ะ ดูอาจจะไม่ได้เข้าถึงง่ายมากอะไรประมาณนี้ดูเป็นคนที่มีชั้นเชิงประมาณนี้นะครับ แล้วก็บวกกับความที่เป็นผู้หญิงที่มีความ modern ประมาณนี้นะครับ ดูทันสมัยอะเนาะ โอเค ผมก็จะเริ่มจากตัวที่เป็น EDP Original ก่อนละกันนะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับ เปิดตัวเมื่อปี 2011 นะ Perfumer เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน 2 คนนะ ก็คือคุณจูเลียต คาราเกสุกรูนะครับ แล้วก็คุณโซฟีลาเบ้นะ ส่วนใน Top Note นะครับ ก็จะมี Red Currant มี Pink Pepper นะ ต่อมาใน Middle Note ก็จะมี Rose Peony แล้วก็ Jasmine นะครับ ส่วน Base Note นะก็คือ Panna Cotta นะครับ เป็นขนมหวานของทางอิตาเลียนนะเนาะ ก็คือคล้ายๆกับพุดดิ้งอะครับนะ ก็คือจะมีความออกแนว milky บวกกับกลิ่นของ coffee กลิ่นกาแฟอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะมีมัสแล้วก็ patchouli สวยนะครับ คือทรงเขาเนี่ยดูแบบเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมนึกถึงพวกตระกูลพวก Miss Dior อะไรประมาณนี้จะต่างกันแค่ตรงฝาข้างบนนะนะ โอเค โห เปิดมาเนี่ยเป็นกลิ่นที่มีความบางเบานะครับ เป็นกลิ่นที่มีความ เป็นกลิ่นหวานละกันนะครับ แต่เป็นหวานแบบ ออกหวานแบบจางๆอ่ะ คือหวานแบบไม่ใช่หวานแบบ หวานเลี่ยนละกันนะครับกลิ่นเนี้ยนะ บวกกับความ powdery มีความ powdery ขึ้นมาด้วยนะครับ ซึ่งคิดว่าไอ้ความ powdery น่าจะมาจากกลิ่นของมัสกับบวกกับความเป็นกุหลาบนะ เป็นกลิ่นของดอก peony แล้วกันนะครับ ตัวเนี้ยนะ คือ peony เนี่ยแทบจะอยู่ในน้ำหอมผู้หญิงแบบเกือบทุกกลิ่นเลยละมั้งคือ เป็นดอกไม้ที่ดมง่ายนะครับ ดอกไม้ที่ represent ถึงความสว่าง ความสะอาดอะไรประมาณนี้นะครับ represent ถึงความอ่อนเยาว์ด้วยนะ ดอก peony เนี่ย คือกลิ่นเนี่ยดมแล้วนึกถึงสีชมพูอ่อนเลยครับ แบบสีชมพูพาสเทลหรือ สีแบบ nude nude อะไรประมาณนี้คือคล้ายๆกับสีโบของมันเลยเนี่ยนะครับเนาะ เป็นกลิ่นของความเป็น milky tone ด้วยนะครับ ออกนมนมอะไรประมาณนี้ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะมาจากไอตัวพานาคอตต้านะ ที่บอกไปว่ามันจะมีแนวแบบ milky tone ใช่ไหม แต่คือ พานาคอตต้าเนี่ยมันจะมีความเป็น coffee ความเป็นกาแฟด้วยเนาะ แต่คือในที่เนี้ยไม่มีกลิ่นกาแฟนะครับ คืออาจจะเป็นพานาคอตต้าที่ lean ไปในทางพุดดิ้งนมสดอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนช่วงเปิดเนี่ยมันจะมี red currant ใช่ไหม red currant เนี่ยปกติเนี่ยมันเป็นผลไม้ที่ให้รสเปรี้ยวเลยนะ แต่คือ เปิดมาช่วงแรกอะผมไม่ได้รู้สึกถึงกลิ่นที่เปรี้ยวเลยอะนะครับ มันไม่มีความเปรี้ยวแบบผลไม้หรือ citrus อะไรเลยนะในเนี้ย ส่วนพริกไทยสีชมพูเนี่ยนะครับ คือกลิ่นเนี่ยมันไม่ได้ มีความเผ็ดร้อนแรงอะไรมากนะ คือ มันเป็นพริกไทยที่กลิ่นเผ็ดอ่อนๆจางๆอะครับ คือถ้าเทียบกับพวก black pepper หรือพริกไทยดำพวกนี้เป็นกลิ่นที่อ่อนมากเลยนะไอ้ pink pepper เนี่ย นะ แล้วก็ pink pepper เนี่ยมันจะมีความออกแนว เหมือนมีความออกแนว floral เข้ามาด้วยนะครับ คือมันไม่ได้เผ็ดแบบ เผ็ดร้อนเหมือนพริกไทยดำหรือพวกพริกแบบพิมองโตอะไรประมาณนี้นะครับ หอมแล้วกันคือ เป็นกลิ่นแบบ peony บวกกุหลาบนะครับเป็นกลิ่นของ ดอกไม้สีชมพูอ่อนๆอะไรประมาณนี้ แล้วก็กลิ่นเนี่ยอย่างที่บอกคือนึกถึงผู้หญิงที่มีความอ่อนเยาว์แบบเป็นเด็กๆอะไรประมาณนี้เด็กวัยรุ่นประมาณนี้นะครับ แล้วกลิ่นนี้เนี่ยผมว่ามันไปคล้ายกับไอ้น้ำหอมตัวหนึ่งที่ผมเคยรีวิวอยู่นะ คือไอ้ตัวสกายของแอนนาซุยอะครับ ตัวนั้นที่มันจะเป็น ขวดรูปทรงบอลลูนอะนะครับ สีชมพูทองทองอะนะ แต่ตัวนั้นนะกลิ่นมันจะมีความ เหมือนจะดูสว่างกว่านี้นิดนึงนะครับ แต่คือตัวนี้มันจะออกไปในทาง powdery มากกว่านะ แล้วก็ไอ้ตัวสกายตัวนั้นอะมันจะมีความเป็นป๊อปคอร์นเนาะ มันจะมีกลิ่น smoke smoke ขึ้นมาใช่ไหม ซึ่งมันจะอาจจะต่างกับตัวนี้ในแง่ที่มีความกลิ่นของป๊อปคอร์นนะครับ แต่คือกลิ่นเนี่ยถ้านึกถึงกัวมองได้ไหมได้นะครับ แต่คืออาจจะเป็นกัวมองที่ ไม่ได้แบบกัวมองจัด ไม่ได้เป็นของกินหรือขนมแบบจัดๆอะไรนะครับ ออกไปในทางผมว่านะออกไปในทางดอกไม้ ดอกไม้อ่อนๆที่มีความเป็นกลิ่นนมกลิ่น milky tone เข้ามามากกว่านะ แล้วก็เป็นหวานแบบ หวานสบายๆอ่ะกลิ่นหวานแบบหวานสะอาดหวานสบายๆหวานแบบ เป็นกลิ่นหวานแบบหวานเด็กๆเดียวกันนะครับตัวนี้ เนาะ โอเคกลิ่นต่อไปเลยแล้วกันนะครับตัวนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็น ตัวที่คนเนี่ยใช้เยอะมากที่สุดนะครับในบรรดา เหล่าคอลเลกชันของเขาเนี่ยนะครับผมจะเห็นตัวนี้บ่อยนะ ก็คือตัวที่ชื่อว่า Rebel นะตัวนี้เป็นขวดก็เป็นสีชมพูเข้มนะครับ ตัวนี้เนี่ย มี Perfumer นะครับก็คือคุณโซฟีลาเบ้นะแล้วก็กลิ่นนี้เนี่ยเพิ่งเปิดตัวเมื่อปี 2019 นะครับ ส่วนใน Top Note นะครับก็จะมี Pink Pepper นะมี Mandarin Orange มี Middle Note ก็คือ Frangipani นะครับก็ดอกลีลาวดีหรือว่าดอกลั่นทมนะแล้วก็มียีแรงยีแรงก็คือดอกกระดังงานะครับ ส่วนใน Base Note เนี่ยก็จะมีไอศครีมนะครับมี coconut milk คือกะทิเนาะแล้วก็มีกลิ่นวานิลา ซึ่งดูจากโน้ตแล้วเนี่ยกลิ่นเนี้ยน่าจะออกแนว gourmand มากกว่ากลิ่นเมื่อกี้เนาะ กลิ่นนี้หวานเลยครับหวานกว่าตัวเมื่อกี้เลยนะ หวานแบบหวานเลยอะตัวเนี้ย หวานค่อนข้างเข้มนิดนึงนะครับตัวนี้ เปิดมาเนี่ยผมได้กลิ่นของความเป็น coconut milk คือเป็นกะทิเป็นมะพร้าวกะทิอะไรแบบนี้นะครับ บวกกับความเป็นไอศครีมเนาะมันก็จะมีความ creamy กับ milky tone เนาะ แล้วก็ไอ้ดอกไม้สีเหลืองที่อยู่ใน middle note เนี่ยมันก็ตีขึ้นมาเลยนะ เป็นกลิ่นของดอก frangipani กับยีแรงยีแรงอะนะ คือไอ้ดอกไม้สีเหลืองเนี่ยมันเข้ากับพวกกลิ่นแบบกลิ่น gourmand กลิ่น ขนมหวานพวกนี้ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนวานิลาในที่นี้เนี่ยมันเป็นวานิลาที่ไม่ได้เป็นมวลหนักหรือมวลทึบจนเกินไปนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันออกไปในทางกลิ่นกะทิกลิ่นไอศครีมมะพร้าวมากกว่านะครับตัวนี้ คือโดยรวมอ่ะเป็นกลิ่นที่หวานกว่าตัวเมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ ความเป็น powdery เนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับตัวเมื่อกี้นะแต่ก็ยังมีความออกแนวแป้งๆอยู่บ้างนิดนึงนะครับ แล้วก็มีความเป็น milky tone นะคือมันไม่ได้เป็น milky tone อย่างเดียวด้วยมันมีความ creamy เข้ามาด้วยนะครับตัวนี้ ซึ่งมวลเนี่ยจะดูแน่นกว่าตัวเมื่อกี้นะ เพราะตัวเมื่อกี้มันจะมีแค่ milky tone อย่างเดียวเนาะ ตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นไอศครีมเนี่ย มันก็มีความ milky บวกกับ creamy อยู่แล้วนะครับ แล้วเมื่อเจอกับกะทิอีกด้วยอะนะ หอมแล้วตัวนี้ ตัวนี้เนี่ยผมว่าเป็นกลิ่นที่ออกไปในทาง gourmand หรือว่าออกแบบขนมหวานมากกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ช่วงเปิดอีกเหมือนกันนะคือไม่ได้มีกลิ่นเปรี้ยวของส้มแมนดารินอะไรเลยนะ ถ้าใครชอบกลิ่นอะไรหวานๆน่ะ ผมก็แนะนำตัวนี้แล้วกันนะครับ คือ มันเป็นหวานที่ดูดีอ่ะ คือถึงแม้ว่ามันจะหวานเข้มแต่มันเป็นเข้มที่ไม่เลี่ยนอ่ะ แล้วก็ character ของผู้หญิงคนนี้ก็คือจะแบบ ดู ยังไงล่ะ ดูแต่งตัวแบบดูจัดจ้านกว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็อาจจะโตขึ้นมานิดนึงก็ได้นะครับ แบบสัก first jobber อะไรแบบเนี้ย ดูเป็นผู้หญิงแบบ ดูทันสมัยเป็นแบบคนตามแฟชั่น เป็นพวกแบบ fashionista อะไรประมาณนี้นะครับ เนาะก็หอมดีนะครับ แล้วก็ ดูน่ากินเหมือนกันนะ <laughs> ดมแล้วก็แบบนึกถึงขนมหวาน นึกถึงไอศครีมอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ไอ้ดอกไม้สีเหลืองเนี่ย มันก็กลิ่นก็ไม่ได้ดูแรงจนเกินไปนะครับ ก็คือสรุปแล้วกันนะครับ 2กลิ่นเนี้ยนะครับ เป็น EDP ทั้งคู่นะครับ ความติดทนเนี่ยอยู่ได้แบบ บนผิวผมเนี่ย ผมลองฉีดอยู่ได้ 7-8 ชั่วโมงเลยนะครับ เนาะแล้วก็กลิ่นเนี่ย พอเป็น skin scent ไปมันก็จะมีความออกแนว powdery นะ บวกกับกลิ่นออกแนวแบบหวานๆอะไรประมาณนี้นะครับเนาะ แล้วก็ 2 ตัวนี้เนี่ย คือมันจะมีตัวที่เป็นตัวสีดำที่ผมเคยลองด้วยนะ ตัว Misteriosa มันก็หวานเหมือนกันนะครับ ซึ่ง ตัวนั้นนะก็เป็นหวานแบบหวานเข้มๆเหมือนกันนะ คือ ถ้าผมจำไม่ผิดในคอลเลกชัน Signorina ของเขาเนี่ย เกือบทุกกลิ่นเลยน่าจะมีความหวานนะครับ แต่คือจะหวานแบบ หวานเข้มหวานอ่อนๆ หรือหวานแบบแตกต่างกันออกไปนะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่หอมเลยนะครับ แล้วก็นึกถึงผู้หญิงที่ดูทันสมัยจริงๆแหละ เพราะว่า โทนกลิ่น gourmand มันก็เป็นน้ำหอมที่แบบอยู่ในยุคแบบยุค modern อยู่แล้วนะครับ เป็นยุคแบบเหมือนในน้ำหอมสมัยใหม่อยู่แล้วนะ โอเค แล้วก็ ดูเป็นผู้หญิงสวยแล้วกันนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นที่2กลิ่นเนี้ยนะ ใช้กลางวันหรือกลางคืนก็ได้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยอาจจะออกแนวแบบกลางวันนิดนึงแล้วกันนะครับ เนาะใส่ไปแบบ จริงอะอย่างที่บอกคือเด็กมหาลัยเนี่ยใส่ไปเรียนได้นะแล้วส่วนตัวนี้เนี่ยก็ได้ทั้งกลางวันหรือกลางคืนเลยนะครับผม นะใส่ไปออกงาน อะไรประมาณนี้ใส่ไปแบบ ออกเดทใส่ไปปาร์ตี้อะไรก็ได้นะครับเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับ 2 กลิ่นนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่เคยลองแล้วเนี่ยก็ลองมาแชร์ประสบการณ์กันก็ได้นะครับ ว่าชอบหรือไม่ชอบหรือ คิดว่ากลิ่นเนี่ยเป็นยังไงหรือแบบตัวที่ผมยังไม่ได้ลองอีกแบบจริงจังก็จะมีพวกตัวสีดำตัว Eleganza ตัว EDT นะครับ ก็คือมาแชร์ข้อมูลกันก็ได้นะครับ ว่าเคยลองตัวไหนแล้วนะ ครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะเป็นการรีวิวน้ำหอมกลิ่นไหนก็ขอให้ติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
Signorina Ribelle, The New Fragrance, Salvatore Ferragamo.